สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ
สวัสดีค่ะ
FC ของหมอลำเพชรลำเพลินสุผู้สุคนครับแฟนคลับ FC ของปามี่ชนะกันของน้องแต้วสุกัญญา
ธนพร ธนพร
ธนพร <laughs> ไม่สุกัญญาบ่
บอแต่สุกัญญาเพิ่นอยู่ระเบียบ
เพิ่นผู้งาม
เออ
เพิ่นสูงพร้อมเพิ่นบ่ได้ขี้ไล่
อันนี้เฮ็ดกึกสึก
ที่สำคัญเพิ่นบ่ได้เฒ่า <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้องแฟนคลับ FC ของหมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็แฟนคลับ FC ของปาล์มของแต้วแล้วก็ผู้ที่กดติดตามทุกผู้ทุกคนครับผม แล้วก็ผู้ที่รับชมคลิปนี้พร้อมครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับมื้อนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะสำหรับการมาทัวร์คอนเสิร์ตหมอลำเพชรลำเพลินเทื่อที่3ครั้งที่ 3ทัวร์คอนเสิร์ตเพชรลำเพลินครับพี่น้องก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่น
เจ้าของ พัก ค่ะ
ให้การอุปการะให้ที่พักนะครับพี่น้องให้ที่พักซึ่งจะเป็นคอนโด
ที่พักนะคะ
เทื่อแรกพี่น้องได้อยู่คอนโดเป็นบุญวาสนาคักหลาย
สั้นได้นี่
นะชั้นที่7
สั้นเจ็ดชั้นเจ็ด
เนี่ย สวรรค์ชั้น7เนาะ เทื่อแรก อันนี้คือเทื่อแรกที่พี่น้องได้อยู่คอนโดโอ้ตื่นเต้นหลายดีใจหลายก็ถือว่าเป็นพระคุณอันหลายล้นเนาะ ที่แบบว่าที่จะลืมไม่ได้ <laughs> กะซอย save เจ้าของไปได้ในระดับหนึ่ง
ประหยัดค่าใช้จ่ายนะ
แม่น save ค่าใช้จ่ายไปได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเช่าโรงแรมคือจั่งรอบก่อนที่เรามานี่ก็คืนละ 500แม่นคืนละ500พี่น้องนอนได้2คน
โรงแรม สี่ห้าร้อย
ถ้านอนคนที่3เพิ่มอีก 200ถ้าไปนอนโรงแรมนะนอกจากว่าเราสิแบบ
เพิ่ม
ไปบังเอิญพ้อไปบังเอิญเห็นโรงแรมบางโรงแรมที่แบบราคาถูก
ที่ราคาถูก
สมมุติว่าราคาสักประมาณ380
หรือว่า
400จั่งซี้ 450แม่นเพิ่นใจดีให้พัก 3คนหรือ5คนคือจั่งรอบแรกๆเนาะแล้วก็เทื่อแรก
เพิ่นใจดีแบบให้พักสามคนได้ ที่เรามา เขตบางขุนเทียนนะ
มันจะเป็น แม่นบางขุนเทียนมันจะเป็นโลตัสแต่ว่าจำชื่อโลตัสบ่ได้จำได้แต่ว่าเป็นโลตัส เป็นคือจั่งโลตัสเฮาอิหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้องจัก100 500บ่หรือ 490
แม่น 390ห้องที่ได้
บ่แม่นอันแรกหั้นนะแหม คืนแรกหั้นที่เราไปน่ะ
อันแรก500ถ้วน
เออ นอนนำกัน4คนเพิ่นก็ว่าเดะเพิ่นเป็นคนอีสานพร้อมใจดีเกินขอแบบขอเพิ่นว่า
เฮ้ยอันนั้น390
ไม่ใช่
450
อันคืนแรกที่เราได้นอนด้วยกัน4 คนน่ะนะ
ข่อยเป็นคนจ่าย500หรือเท่าไหร่วะ
เมียนที่เธอเป็นคนจ่าย
500เพิ่ง500 500
510 บาทป่ะประมาณนี้แหละประมาณ500 นี่แหละ
เราตามไปเบิ่งพร้อมมื้อนั้น
เพราะว่ามันมาหารกันแล้ว4คนเนี่ยมันถือคนละ100กว่าบาทไหม เพิ่นดีเพิ่นเป็นคนอีสานก็เลยแบบว่าพักนำกัน4คนได้แต่ว่าผัดมาอีกหม้องหนึ่งอยู่ทาง เขตลาดพร้าวจั่งซี้ให้พักได้แค่2คนถ้าเกิดว่า
ห้องละ 390
ห้องละ390 บาทพักได้2คนแต่ว่าถ้าสิพัก3คนก็คือคิดเพิ่มคนละ100 บาทคนละ200 บาท
เสียค่า
แม่น
กุญแจ500 ร้อย
ค่ามัดจำก็จะอีก500ก็เลยตัดสินใจว่า กะสันทาเฮาสิมาเสียเพิ่มหัวละ200เฮา เอาสองห้องไปเลยจังซี่นะ ก็หลายคืนเนาะก็เป็นเงินหลายร้อยไปแต่ว่าอันนี้เพิ่นให้มาพักฟรีเพิ่นมาหลอยซื้อไว้แต่เหิงก็บ่จักเพิ่นมาหลอยซื้อไว้
จะเป็นซื้อไผแบบ
จะเป็นซื้อไผ ผู้ใหญ่ใจดีบางท่านบ่ขอเอ่ยชื่อเนาะแต่ว่าบางคนก็อาจสิรู้อยู่ดอกบางสำหรับคนที่รู้ใจนะเพิ่นสิรู้ได้ว่าคนคนนี้เป็นไผอย่างเช่นแม่ยายกบ <laughs> แม่ยายกบสิรู้เลยว่าคนคนนี้เป็นใคร นี่สำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างนอก
เอาบรรยากาศข้างนอกตี
เทื่อแรกที่สิเปิด
ฮะ
<laughs> เพราะว่ายามคืนบ่ได้อยู่ไง
บ่ เปิดอยู่เท่าแหละอันเนี้ยเอ้า
ไม่เปิดอันนี้แต่ว่ากลาง
แต่ว่าถ้าบ่เคยเปิดไอ้จักเทื่อนี่แหม
ใช่แต่ว่ากลางคืนเราไม่ได้อยู่ด้วยแล้วเราไปงานไงวันนี้เป็นคืนแรกที่เราได้อยู่แล้วเราจะพาชมบรรยากาศข้างนอก
แม่นบ่ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศดีเด้ครับพี่น้องทางใต้นี่ก็สิเป็นตลาดอินดี้สิเป็นเหมือนคล้ายๆกับตลาดคนเดินสินะสะดวกสบายอยู่หม้องนี้ถือว่าสะดวกสบายใกล้อาหาร กับเซเว่นก็มีอยู่ทางหน้า เดี๋ยว
แต่ว่าก็ต้องย่างอ้อมไปเอาแกะทางนี้
เดี๋ยวเร็ว ฟ้ามาลมเย็นแท้ เฮ้ยโอ้แมวนี่ มาถู
มันบ่มีระเบียง ย่างบ่มีระเบียง
มันสูงแท้
ซันเจ็ดบ่มีระเบียง
ปื้อพี่น้องมาเบิ่ง มันสีโต๊ะโทรศัพท์นั่นนะเอาออกไปไกลไรให้เพิ่นเบิ่งจักเสียแต่ว่ากระจับดีๆจับมันๆจับดีๆเด้อ จับดีๆเห็นบ่ สูงคักสูงให้สูงขาดกันตกลงไปนี่แห้งใด เป็นแต่เลี้ยงใหญ่เลี้ยงยืนประกันตกลงไปนี่ โอ้
ลมสวยๆแต่มันเป็นลมเหนียว
มันก็เมียกรุงเทพแล้วมันเกิดร่มร้อนเนาะ นี่ข้างล่างนี่จะเป็นตลาดอินดี้ ซื้อตลาดเพิ่น ตลาดอินดี้ว่าซั่น ก็สิมีร้าน หมูกระทะ ว่าเรื่องหมูกระทะบัดนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่เพิ่นว่าอยู่คอนโดพี่น่ะอยู่หน้าคอนโดจะเป็นตลาดอินดี้มีร้านหมูกระทะด้วยอันคือสิถือใจเพิ่นอยู่ดอกนอนผู้มากินหมูกระทะว่าซั่นว่าผัดไปหยังเบิ่งเลี้ยงมีหยังแต่เนื้อไอ้ต้อยจังได๋ล่ะว่าเนื้อล้วนๆมานี่ ซื้อคืนฮอตป้ายเนาะ
เนื้อล้วน
อันที่เดียวเห็นไฟ จะเป็นร้านนั่นมันสิมันแม่นร้านหมูกระทะอยู่บ่
มันเป็นคล้ายๆพวกชาบูแต่มันเป็นเนื้อ
เห็นบ่
นั่นโคขุน
คล้ายๆชาบูบ่คือหยัง
คล้ายๆโคขุนพวกอะไร
อ๋อ
แต่เนื้อ
อันซุมที่เห็นเป็นเต้นเป็นเต้นนั่นก็สิเป็นแบบขายของคล้ายๆกับตลาดคนเดินล่ะพี่น้องแต่ว่ามีแต่ลูกชิ้นอ้อยต้อย <laughs> อยากลงไปว่าสิพากันไปหาของกินสิว่าพากินหมูกระทะซั่นว่าลงไปแล้วมีตั้งแต่ลูกชิ้นลูกชิ้นกับน้ำปั่น
เอาหมดยัง
แล้วก็สิมีเป็นบาร์บ่เป็นบาร์บ่
แม่นเป็นคล้ายๆ open pub ร้านชิลร้านชิล
เหมือนบาร์นะเหมือนผับนั่งชิวๆจังซี่เนาะ เจคอนโดครับพี่น้องเจคอนโดสาทรกัลปพฤกษ์ครับพี่น้อง อยู่ตั้งอยู่ เขตนี่เขาเอิ่นว่า
บางแค
เขตบางแคบ่ บางแค แล้วก็
เฝ้า หัวนอน
ถ้าออกไปนี่นาคอนโดนี่คันเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็สิเป็นตรงอย่างเดียวสิมาสิข้ามสะพานตากสิน
ดิก
ข้ามสะพานตากสินแล้วก็จะไปลงที่อันเนี่ยก็สีลม ลงสีลมกับเขาเมืองไป ก็ไปง่ายอยู่ ห่างจากที่เราไปเล่น คืนแรกนี่จะเป็นรามอินทรา117ก็สิประมาณ50กว่ากิโล
50
ประมาณ50กว่ากิโล คันเป็นบ้านเฮานี่ไกลเด้
กระซำ
โอ้ยมันซ้ำมันบ้านแพงไปสารคามพุ่นละพี่น้อง50กิโลแหมเฮ้อไกลกว่า ไกลกว่าบ่
ก็ขอนแก่นเท่าไหร่บ่ สาขาขอนแก่นบ่
สารคามขอนแก่น อันนี้ก็ไกลอยู่
30 กว่า
70อยู่มั้ง แต่ว่าเฮานับจากบ้านแพงสินะ อะไรจากบ้านแพงสิประมาณบ้านแพงไปสารคาม
แต่มอใหม่พู้นล่ะ
แต่ว่าอันนี้อันจับ GPS เบิ่งนี่จากคอนโดไปหา อันรามอินทรา117มันประมาณ51กิโลเมตร แต่ว่ามันเบิ่งเป็นคือจังบ่ไกลย้อนหยังติย้อนแบบว่าเจ้าของเป็นแบบบ้านนอกเข้ากรุงจังซี่พี่น้องเป็นบ้านนอกเข้ากรุงแล้วมาเห็น
มันแนวตื่นตาอยู่บ่เซา
แม่นไม่มาขึ้นสะพานสูงๆแหมมาขี่อันรถขึ้นสะพานสูงๆเนาะแล้วก็เหลียวเห็นอันน้ำเห็นแม่น้ำแหน่เห็นตึกสูงๆแหน่เสียมันก็เลยเป็นแบบเพลิดเพลินเป็นตื่นตาตื่นใจ
มันเลยเพลิน เบิ่ง เอา เบิ่งรถไฟ
แม่นเห็นรถไฟมาก็รถไฟรถไฟ เป็นตาเงือดอยู่ดอกเงือดหยังที่เงือดว่าอั่นทางสูงๆเขาเอาไปค้างไว้นำเสาเอาไปค้างไว้นำตอนั่นแหม
รถสา
เขาจังค่อยเฮ็ดได้ นี่ล่ะมันก็เลยแบบเพลินไปมันก็เลยเบิ่งคือจังบ่ไกลแต่ผัดมาโง่เบิ่งน้ำมันรถเจ้าของว่าสั่นจนเบิด <laughs> เติมเท่าใดก็บ่ยั้งเติมน้ำมันรถอยู่ แล้วก็งานที่สอง งานที่สองให้เป็นเสรีไทย
เสรีไทย
เสรีไทย41ใช้เวลาเดินทางกับประมาณชั่วโมงหนึงคือกันเพราะมันรถติด เนี่ยก็สิไปนี่ออกจากหน้าคอนโดไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายไปก็ตรงข้ามสะพานตากสิน ข้ามสะพานตากสินแล้วก็ขึ้นทางด่วนอยู่หม้องอันสีลมเนาะ แล้วก็จักมันพาไปไสแหน่บุขึ้นจังว่าสองเที่ยสามเที่ย
สิริพาไป
เบิดเที่ยละเป็นร้อยกว่าค่าทางด่วนก็ได้ แต่ว่าก็สร้างมันต่อต่างว่าเจ้าของได้มาเที่ยวบัดที่นี่มื้อคืนนี่คืนสุดท้ายใกล้แน่อยู่หมอชิต ประมาณ29กิโล อันตอนไปก็ขึ้นทางด่วนไปเด้ ขึ้นทางด่วนไปเพราะรถมาหลายบัดยามมื้อคืนบัดนี้
ลอง
<laughs> ยามมาขึ้นเพิ่นว่าเคยมาแถวนี้ดอกตะกี้มาเฮ็ดงานอยู่ปากคลองตลาด ตะกี้ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย สมัยเป็นเด็กน้อย
โอ้เจ็บ
อยู่ม.2 ปิดเทอม ม.2 สิขึ้นม.3 ได้มาเฮ็ดงานอยู่ปากคลองตลาดมาอยู่ร้านดอกไม้ชื่อว่าร้าน Sweet Memory Flower Shop แต่ซุมื้อนี้บ่มีแล้วเพิ่นย้ายไปอยู่ลาดพร้าวแล้ว มาที่นี่สิมีเอื้อยอยู่พุ่นเด้มีเอื้อยอยู่ลาดพร้าวมีเอื้อยอยู่ลาดพร้าว101แล้วก็อยู่โชคชัย4มาที่นี่ นั่งรถเมล์ไปสาย8นั่งรถเมล์สาย8สะพานพุทธมันสิเป็นสายสะพานพุทธแฮปปี้แลนด์เนาะสาย8นั่นล่ะเที่ยละจักบาทบุ8บาทบ่คือจักบาทสมัยตะกี้นั่งรถเมล์ก็นั่งคนได้พี่น้องตั้งแต่สะพานพุทธพี่ล่ะขึ้นรถเมล์ตั้งแต่สะพานพุทธไป จนว่าฮอดโชคชัย4ไปหาเอื้อยเพิ่นก็ได้เป็นสีเหลืองๆทางเพราะว่าเพิ่นกลายไปนะเพิ่นสิเห็นสวนจตุจักรกันบ่ แล้วเพิ่นสิเห็นอันอนุสาวรีย์เพิ่นสิเห็นสะพานควายเนาะเพิ่นสิเห็นป้ายแล้วก็ยังค่อยเข้าลาดพร้าวเนาะน่ะสิกลายไปเพิ่นก็เลยว่า มื้อคืนนี่เฮาลำอยู่หมอชิต มาที่นี่คันออกมานี่ก็สิเป็นสวนจตุจักรคันตรงออกไปนี่ก็สิเป็นสะพานควายไปอนุสาวรีย์แล้วมันก็สิมาข้ามพวกสะพานกรุงธนพวกสะพานพุทธหยังสินะกะว่าข้ามมาฝั่งนี้แล้วมาพ้อวงเวียนใหญ่แล้วก็สิแบบมาเซาหาถนน อันนี้เอาเนี่ยถนนนั่นหน้าคอนโด เพิ่นก็ขับมาขับมาขับมา มาถึกอยู่เด้ มาถึกอยู่มาฮอดอนุสาวรีย์ปึ๊บก็มาเลี้ยวออกหม้องแยกกัน ข้างโรงพยาบาลราชวิถีเห็นไหมแล้วก็ตรงมา เรื่อยเพิ่นก็เลยมาเห็นป้ายสีลมบัดนี้ <laughs> แม่นบ่เห็นป้ายสีลมเห็นป้ายสาทร
จ้ะ
สีลม
ป้ายสีลมอยู่เด้เนาะ
เริ่มบ่
นั่นล่ะมาเห็นป้ายสีลมแล้ว บัดที่นี่ตอนที่เพิ่นกลับจาก กันลาด อันรามอินทราเนาะกับเสรีไทยเพิ่นก็มาลงทางด่วนของสีลมคือกันเพิ่นก็เลยเห็นป้ายอันเข้ามาอันสุรวงศ์บ่
อืมแม่นถนนสุรวงศ์
อันถนนสีลมกับสุรวงศ์นี่นั่นแหละเพิ่นก็เลยจำตรงนั้นได้เพิ่นก็เลยป๊าดจะได้จังซาวมาถือจังเดามาถือวันนี้เพิ่นจะไปอ้อมอันนี้บัดนี้จะอ้อมเข้าไปไสเนี่ยเพิ่นเลี้ยวบ่ทัน เพิ่นบ่ฮู้จักทางเพิ่นบ่ชินทางเพิ่นเลี้ยวบ่ทันเพิ่นก็พูดแล้วบูไปจักหยังแหน่สามย่าน หืออิหยังอีกหือที่เฮากลายไป
โอ้
สามย่านอิหยังก็วนอยู่จั่งซั้นวนอยู่2-3เที่ยจั่งค่อยมาพ้อถนนนั่น อิหยังอันมนตรีนั่นแหม
อืม
ก่อนที่เราสิขึ้นสะพานตากสินนั่นแหม
แม่น
นั่นล่ะมาเห็นป้ายคำว่าป้ายสะพานตากสิน จังค่อยสวง จังค่อยว่าเจ้าของมาถือ ผัดมาถือแล้วข้ามสะพานตากสินมาแล้วนี่ล่ะไปนี่ล่ะไปนี่แล้วซั่นนี่เฮาก็ขึ้นไปนี่ไปนี่ไปนี่เข้าเส้นนี้เข้าเลนนี่ เพิ่นจังเลยอีกบาดเด้ พูนตกสาย4พุ่น สายสี่อันพานนกกันบ่
งานพุทธมณฑลสายสี่
ไปเมื่อคืน เออพุทธมณฑลสายสี่พานนกคุณเมปาด
10 กว่าโล
ก็ได้ปรึกษาอีซีดีคือเก่าได้เปิดอีซีดีคือเก่าเจ้าใครพาขึ้นมาฮอด
จะรู้พอดบ้านตีเลย
ง่วยตี 4:30เนาะฮอดคอนโดเมื่อคืนนี้ออกจากหมอชิตตี 2:30ฮอดอัน 2:30บ่พอประชุมแล้ว
อืมประมาณนั้น
ตี 2:30เกือบตี 3ออกจากหมอชิตมาฮอดคอนโดตี 4ไปอยากหัว ในความที่เพิ่นแบบว่าเออจำทางได้ซั่น <laughs> นี่แหละพี่น้องการขับรถในกรุงเทพเจ้าของก็เลยบ่กล้าขับเจ้าของก็เลยย้านแบบว่าเขาเลนผิดแม้ถ้าเขาเลนผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ <laughs> แต่ว่าสิพาไปตกใส่ บัดนี้ยามมื้อคืนมันรถว่างแหน่เจ้าของก็เลยกล้าขับก็เลยขับเอา นั่นล่ะ กะจังได๋กะขอขอบคุณอีกเทื่อนึงครับพี่น้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับสำหรับคอนโด สวยๆห้องแอร์เย็นๆยามคืนเปิดแอร์เย็นสวยสวย มีหอดสระว่ายน้ำแต่บ่กล้าไปเล่นดอก นี่สาวแต้วเพิ่นนอนอยู่หม้องนี้ อันนี้สาวแต้วเพิ่นนอนเพิ่นเอาผ้าขึ้นมาปูนอนตะกี้โซฟาสิอยู่พี่เด้ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเจ้าของห้องเพิ่น โซฟาอยู่แก่นี่เนาะเพิ่นก็เลยเลื่อนมานี่ไว้สักก่อนให้มันเป็นพื้นที่กว้างๆให้เพิ่นนอนได้ เพิ่นก็มีห้องน้ำอย่างดี มีเตาไมโครเวฟอย่างดี จวด นั่นแหละครับพี่น้องจังได้กะ <coughs> ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ปามี่แล้วก็ให้น้องแต้วแล้วก็ให้ศิลปินทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินสุภูสุขครับพี่น้องให้พี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเพราะว่าพี่น้องทุกคนนั่นคือนายทุนของพวกเฮาเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องเบิ่งแง่งไว้อีกจากคณะหนึ่งครับพี่น้องกาคลิปนี้กาเอาไว้สำหรับสักก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังปามกาสิมาพาพี่น้องมาทั่วมาเบิ่งแล้วก็มาเยี่ยมมาชมใหม่เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนสวัสดีครับ